วันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่สุดเท่าไหร่นะ3โล6หลังจากเริ่มแห้งก็เหลือ3โล4ก็ใหญ่มาก กี่วันแล้วนะ2สัปดาห์แล้วเนาะ
เก็บตั้งแต่21หรือ20
เก็บ20 21
เก็บ21
นี่ก็
นี้วันที่ 1
แต่กดแล้วนิ่มแล้วเนี่ยกลัวมันจะนิ่มเกินไป เนื้อนิ่มมาก
ทำไมดูแน่นจัง ไม่ทันได้โฟกัสเลยอ่ะ
นี่
แม่ป้าจะให้แม่โฟกัสตรงไหน
อันนี้เนื้อนิ่มมากเลยเนี่ย
นี่เนื้อ
เริ่มสุกมาเยอะพอสมควรเลย แต่ก็ยังได้อยู่นะยังไม่นิ่มมากนะ เราต้องให้ลูกเป็นคนเบิกเลิกครับ
มาม